มือใหม่อยากจะทำความรู้จักกับหุ้นรายตัวทุกตัวในตลาดทำยังไง ไปดูกันในคลิปนี้ครับ อันดับแรกนะครับเพื่อนๆก็ต้องเข้าไปที่ www.set.or.th นะครับหลังจากนั้นเราเลือกที่ข้อมูลซื้อขายตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เลื่อนเมาส์มาดูตรงหัวข้อที่มีชื่อว่ารายชื่อบริษัทจดทะเบียนหลักทรัพย์ครับ เรากดคำว่าดาวน์โหลดรายชื่อบจในตลาดหลักทรัพย์ ไฟล์ที่ได้ออกมานะครับจะเป็นไฟล์ Excel หน้าตาประมาณนี้เลย สิ่งที่เพื่อนๆจะเห็นนะครับ อันดับแรกก็คือชื่อย่อนะครับ ชื่อเต็มอยู่ในตลาดหลักทรัพย์อะไร หมวดอุตสาหกรรมอะไรนะครับ หมวดธุรกิจอะไรที่อยู่ตรงไหน เบอร์โทรศัพท์ไปรษณีย์นะครับ เบอร์แฟกซ์ก็มีนะ แล้วก็ในส่วนของเว็บไซต์นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปดูแล้วก็ทำความรู้จักกับบริษัทตรงนั้นได้เลยครับ เนื่องจากข้อมูลมันมีมากกว่า 800 บริษัทเลยฮะ เราจะเริ่มยังไงดี ง่ายๆครับ เริ่มจากอุตสาหกรรมที่น่าสนใจครับ โดยที่ให้ Excel ทำการจัดเรียงข้อมูลให้นะฮะ เรามาที่ตัวอุตสาหกรรมตรงนี้นะครับ คลิกขวาให้เขาจัดเรียงข้อมูลใหม่ให้ครับ เรียงลำดับผมเลือกเป็น A ถึง Z หรือว่าลำดับกถึงฮนะครับ จากนั้นจะทำการเรียงลำดับให้ใหม่เลย ก็จะเริ่มจากกลุ่มอุตสาหกรรมการเกษตร เราเลื่อนลงมานะครับ ก็จะเป็นทรัพยากร เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเราจะรู้ว่าหุ้นตัวไหนอยู่ในอุตสาหกรรมอะไรเรียงจากลำดับเลยนะ A ถึง Z นะครับ หลังจากนั้นเราก็เข้าไปดูครับว่าเฮ้ยสมมุติว่าเราชื่นชอบในหมวดบริการอ่ะก็ดูซิว่าในหมวดบริการมีอะไรบ้าง หลังจากที่เราได้หุ้นที่เราสนใจแล้วนะฮะ เราก็เพียงนำชื่อย่อนั้นมาหาข้อมูลเพิ่มเติมครับ สมมุติว่าผมสนใจตัว AUCT บริษัท Auction การประมูลนะฮะสหการประมูล ผมก็เข้าไปดูข้อมูลนะครับ อยากจะดูงบการเงิน ดูข่าว ดูราคาย้อนหลัง ดูผู้ถือหุ้น 10 อันดับแรกนะครับ หรือว่าดูข้อมูลบริษัทตรงนี้ก็สามารถที่จะมาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับผม และถ้าเกิดใครอยากดูต่อนะครับ เกี่ยวกับการประเมินมูลค่าหุ้นว่าหุ้นดีไม่ดียังไง พิมพ์คำว่าหุ้นดีนะครับ เข้ามาที่คอมเมนต์แล้วกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ